สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ เต่าจากฟอร์ดคลองหลวงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาพาชมคลิปที่ 2 ของเรานะครับ ว่าตัว Ford Wildtrak Next Gen เรามีดีอะไรอีก เดี๋ยวเชิญมาด้านหลังเลยนะครับ วันนี้เราจะแนะนำเรื่องกระบะของเรา เชิญครับ เชิญครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ขอเริ่มจาก ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายของ Ford Wildtrak นะครับ จะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรง ผู้หญิงก็ยกได้ ผู้ชายก็ยกสบายนะครับ มือเดียวปิดเปิดได้ครับ ส่วนด้านในนะครับ กระบะของเราจะเป็นกระบะ แบบลอนแบนนะครับ ทำให้การขนของและการขึ้นไปนั่งหรืออะไรเนี้ยจะไม่เจ็บ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกัน ว่าเรามีอะไรพิเศษในกระบะอีก Ford ไว้ ถ้าลูกค้าจะไปใส่ roller lid ไปติดลงติด rack อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราทำบล็อกของมันไว้ให้หมดแล้ว เราเจาะรูไว้ให้พร้อมหมดแล้ว ลูกค้าซื้อรถไปไม่ต้องไปเจาะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยครับ และที่สำคัญไฮไลท์ที่วันนี้ผมจะเสนอนะครับ นี่ ปลั๊กไฟบ้านเป็นยังไงบ้างครับ นี่มันใช้งานได้จริงไหม เดี๋ยวจะทำให้ดู เวลาเราไปแคมปิ้งนะครับ สบายๆเลย เสียบหม้อข้าวเสียบพัดลมอยู่ในป่า เสียบปลั๊ก เห็นไหมครับ ไม่ต้องไปแปลงไม่ต้อง อะไรมากมายนะครับ แบตเตอรี่ไม่ต้องซื้อเพิ่ม มากับรถให้เลย แถมใช้ไฟบ้านได้ปกติ เวลาเข้าป่าสบายเลยครับ ทีนี้ออกแคมป์ หุงข้าวไม่ต้องกลัวข้าวไหม้ละ โอเคนะครับ วันนี้ และเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมอีกว่า ใน Wildtrak Next Gen เรามีอะไรที่เหนือกว่า แบรนด์อื่นๆ ค่ายอื่นๆ พบกับเซลล์เต่าได้นะครับ ในคลิปถัดๆไป ผมเต่าฟอร์ดคลองหลวง 496936 ติดตามผมได้นะครับ หรือมาหาผมที่โชว์รูมได้ โทรนัดหมายทดลองขับได้ครับสำหรับคลิปนี้